อุ้ยแล้วมาแล้วแม่
รู้ ก็มีฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจากไปทิ้งเธอ
ฉันก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รับเธอได้เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยลืม ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่าง แต่ก็ยอม เพราะหวังสักวันชนะ หัวใจ ของเธอ
แล้วสิ่งที่ฉันนั้นเคยหวาดกลัว ไม่ขอให้มันเป็นจริง สิ่งที่ทำให้เธอไว้วัน
เขา กลับเข้ามาให้เธอเห็นใจ และขอให้เธออภัย แล้วฉันต้องทำอย่างไร
เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน เห็นแค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน รื้อฟื้นแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน รื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ผมบอกคำเดียวเลยพี่ Water Walk Again
น้ำมา
คือสมใจแม่แม่อยากเจออะไรวันนี้แม่เจอ
เขาใช่ไหม
พี่มัมดูดีใจแทนพี่มัมจริงเอาจริง จะร้องไห้ด้วยเลยเนี่ย ดีใจแทนกรี๊ดอ่ะต้องกรี๊ดเลยดีใจแทนเขา
กรี๊ดแน่ฟังเสียงแม่นึกถึงใครเอาจริง
โตโน่
โตโน่
พี่เขายิ้มหวานมาก
อ๋อยิ้มหวาน
แล้วตาเขาอะมีประกายแบบยิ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 บเลยอะค่ะ
อ๋อไบรท์วิน
ชอบที่สุดคือจังหวะ dead air ของทุกคน
ในนามเพื่อนรัก 15 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้อาจจะไม่ได้ครบแล้วเดี๋ยวนี้พอ
อะไรนะ อะไรนะ
ตอนนี้อาจจะไม่ได้ครบแล้ว
ตอนนี้อาจจะไม่ครบเขาใกล้ชิดกับหนูมากตอนนี้
นิกกี้ณฉัตร
ใช่
ใช่เหรอ
อีนิกกี้
คิดว่าอายุเท่าไหร่
วัยรุ่นอายุ 20 กว่า
น้องมัมครับ
น้องมัมอุ้ยมัม แม่ใจเย็น
ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าเด็กอ่อนกว่าพี่ 40 ปี
อุ้ย
น่าจะ 20 กว่า
ผมไม่เด็กแล้วผมก็ไม่เล็กด้วยนะครับ
เธอเจอกับพี่ล่าสุดกี่ปีมาแล้ว
เจอทุกวันเลยครับ
เจอทุกวันทำไมเจอทุกวันน่ะ
เจอในฝันไงครับ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยว แม่ไม่ตั้ง
ให้เขาถอด Grand opening
คุณ thank you teacher ขอโทษนะน้องแพน
จบและเลือกคนมีมารยาทด้วย
น้องแพนมาครั้งแรกก็
ประทับใจค่ะประทับใจ
แพนบอกแพนเปิดโลก
น้องแพนมาครั้งแรกเรามาครั้งสุดท้าย Grand opening
เรารู้จักกันขนาดไหน
จูบกันได้ครับ
ไม่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวกำแพงเปิดจูบเลย
ถ้าทายถูกแล้วให้จูบดีกว่า
ทายถูกให้จูบ
ให้ถูกให้จูบ
อุ๊ยถ้าทายไม่ถูกพี่จะได้อะไรคะ
ให้ตบค่ะ
ตบจูบตบจูบเงี้ยเหรอ
ไม่ตบอย่างเดียว
ผมมีเรื่องจะถามน้องมัมหน่อยครับ
น้องมัม
ปกติน้องมัมบ่อยไหมครับ
บ่อย
หมายถึงอะไรฮะ
ซื้อบ่อยไหมครับ
ซื้อ
เนี่ยเขาป้วนเปี้ยนอยู่กับไอ้เรื่องซื้อเนี่ย
แล้วซื้ออะไรอ่ะพี่มัมซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อผู้ชาย
ซื้อผู้ชาย
แหมกันใส่ซื่อนะ
อ่ะเข้าบ้านสักกัน
เอ๊ะคุณแล้วว่ะ
นั่นเครียดแล้วพี่มัมเครียดแล้ว คุณถามนักดนตรีไม่ได้ ไปถามเขาไม่ได้
เขาก็ไม่รู้
รู้หรือยังว่าตอนที่น้องบอยเขาเป็นอ่องๆเนี่ยรู้ยังรู้ยัง
พี่เมื่อกี้ผมอ้องขนาดนั้นเลยเหรอ
feel นี้เลยพี่ feel นี้เลย
บอยอะ feel นี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
น้องมัม
แต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมคิดว่าแต่งงานแล้วอ่ะ
แฟนเขานะ คือลูกสาวของพี่หลังล็อกเคสตราพี่โดม
พี่โดม
รู้จักพี่หลังล็อกเคสตราไหมคะ พ่อตาค่ะ
อามือขออามือพี่มาเอางี้ผมให้4คน ให้3คำเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงเริ่มจากพี่บอยครับขอ3คำให้นักร้องหลังกำแพงครับ
สาวกรี๊ดมาก
น้องแพนครับ
รุ่นใหญ่มาก
รุ่นใหญ่มาก
ไม่ เพียงไม่กี่นาทีน้องแพนปรับตัวได้
กลมกลืนเร็วมาก
ปรับตัวแบบกลมกลืนกับพวกเรา
แกนโอเพนนิ่งรุ่นใหญ่มาก
รุ่นใหญ่มากโอเคโอ้ย
เปล่าครับ
ยิ้มหวานมาก
ยิ้มหวานมากและสุดท้ายพี่ตุ๊กกี้ครับ
ลูก เพ็ญศรี
ลูกเพ็ญศรี
อยู่ไม่บอกชื่ออะใบ้ชื่อมาสักชื่อสิที่ใกล้ชิด
อ่ะบอกชื่อก็ได้อ่ะอยากได้ชื่อก็ให้อ่ะ
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไม่ใช่นึกไม่ออก ก็มันใกล้ตัวหนูเกินไปไงถ้าเอ่ยชื่อคือถูกเลยไงจะพูด
ทำอะไรพูดทำอะไร
มองไม่ออกเลยจริงๆครับว่าเกมนี้ของพี่หม่ำจะออกหน้าไหนเพราะต่างฝ่ายต่างแกงไม่ให้หยุดพักหายใจช่วงหน้าไม่รู้ว่าเมื่อกำแพงถูกยกขึ้นพี่หม่ำจะวินไปได้หรือไม่
พี่รู้ตั้งแต่ที่เขาร้องเพลงแรกเลย
นี่ มั่นใจขนาดนี้ถ้าผิดเอาไง
ถ้าผิดออกบวชไหม ถ้าพี่มัมตอบถูกให้จูบปากน้องตอบผิดจูบปลายคามือกอง
ได้เลยได้เลยได้เลย
คามสู้นะคะ